น้าKorn สอนเลขนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากำลังอยู่กับ EP สาม ครับ กับตอนการหาจุดตัดของกราฟนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ การหาจุดตัดของกราฟนะครับ เมื่อเรามีกราฟ สอง กราฟนะครับ กราฟหนึ่งก็จะมี หนึ่ง สมการ อีกกราฟหนึ่งก็จะมี หนึ่ง สมการนะครับ อ่า งั้นจุดที่กราฟมันมามาเจอกันพอดีหรือมันมาจบมันจบกันพอดีก็คือจุดนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันถือถือว่าเรียกได้ว่าเป็นคำตอบของสมการนะครับอ่าซึ่งจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เป็นคู่อันดับของ x แล้วก็ y ซึ่งจุดนี้คือเป็นจุดคำตอบของสมการจุดที่กราฟมันมาเจอกันพอดี ทีนี้จะหายังไงล่ะ ถ้าอยากจะหานะครับคือวิธีการหาก็จะมีอยู่นะครับ ก็คือว่าเราก็จะเขียนสมการทั้งสองลงมาบนกราฟนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการแทนค่าหา x แล้วก็ y แล้วก็พลอตออกมาเป็นกราฟนะครับ หรือแล้วก็หาตำแหน่งที่กราฟทั้งสองนั้นตัดกัน แล้วก็อ่านพิกัดมาครับ ก็คือออกมาเป็นพิกัดของ x y นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ แก้สมการออกมาครับ ตัวอย่างเช่นนะครับเรานี้เรามีสมการให้สองสมการคือ สมการแรกคือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง x y เท่ากับลบ x บวกสี่ อันนี้เป็นสมการที่สอง จากนั้นเราก็มาแก้สมการนะครับอ่าอย่างตัวอย่างเช่นนะครับ นี้ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ อ่า แล้วอันนี้เราเห็นว่ามันเป็น y กับ y เหมือนกันเลย งั้นเราจับมันเท่ากันเลยครับ คือเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับลบ x บวกสี่ ปึ้ง อ่า สอง เอ็กซ์ อยู่ที่เดิมนะครับลบย้ายลบ x มาเป็นบวก x นะครับ สี่ อยู่ที่เดิมนะครับ ย้ายหนึ่งมาเป็นลบหนึ่งก็ได้ อันนี้จะเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับสามครับ งั้น x เดียวก็จะเท่ากับหนึ่งอ่ะได้เราได้ x มาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ x ไปแทนในสักสมการหนึ่งอ่ะสมมติเลือกแทนที่สมการที่สองแล้วกันนะครับ สมการที่สองคือ y เท่ากับลบ x บวกสี่นะครับ แทน x เป็นลบหนึ่งครับ งั้น y ก็เท่ากับเป็นลบหนึ่งบวกกับสี่ งั้น y ก็จะเท่ากับสาม งั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาคือเป็น x นะครับ y ก็จะเท่ากับเป็น x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นสาม อันนี้คือจุดที่กราฟสองกราฟมันจะมาตัดกัน หรือว่าเป็นคำตอบของสองสมการเองก็คือจุดนี้ อ่า ก็คือเป็น x เป็นอะไรครับ x เป็นตุ๊ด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  x เป็นหนึ่งครับ y เป็นตุ๊ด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  y เป็นสามอ่า อันนี้คือจุดที่กราฟมันมาบรรจบกัน หรือว่าเป็นคำตอบของสมการนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างโจทย์นะ อ่า ซึ่งนะมีแบบฝึกหัดให้นะครับ อ่าแบบฝึกหัดที่หนึ่งแล้วก็แบบฝึกหัดที่มีเฉลยด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีแบบฝึกหัดที่สองครับนี่ด้วยแล้วก็มีเฉลยให้ด้วยนะนะครับอ่ะใครอยากได้เต็มๆนะครับขอน้าได้ครับเดี๋ยวน้าส่งให้นะครับ อ่า อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับกับน้าKorn สอนเลขครับสวัสดีครับ